สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ แพทกลับมาอยู่ที่บ้านค่ะ หลังจากที่เราไปอยู่ที่ในนากันนานมากนะคะ นี่ คุณแม่ทำเมตอไว้ ปี้ว่าเนี่ยหมูจะกี่ชอหื้อมากค่ะเนี่ย ซื้อกะทิมาทำ ปามาลองคดีกูเนี่ยละ ฮะ ธรรมดาละ ตะเกอตะคลี สถานที่ บรรยากาศค่ำคืนค่ะ
จะไปหัวให้เลี้ยวนี่ค่ะนี่
นี่ค่ะ ทำข้าวหลามกินด้วยนะคะ ค่ำคืนนี้ มีย่างหมูค่ะ จะพาน้องๆนะคะ น้องๆจากกะลายาค่ะ เป็นญาติพี่น้องกันหมดเลยนะคะ จะพาไปหาปลาในห้วยหัวน้ำแม่ฮ่องสอนค่ะ เพราะว่าที่กะลายาเราก็ไม่เคยไปนะ แล้วก็น้องๆเขาอะอาจจะไม่ได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วค่ะ อันนี้อยู่ปกติอยู่ที่ไหนนะ
นอร์เวย์ครับ
นอร์เวย์ อ่ะ ทักทายคนนอร์เวย์หน่อยค่ะ หรือว่าอังกฤษให้หน่อย
People come from Scandinavia นะ Welcome to here. I don't know how to explain. They call the Mae Hong Son way. In the jungle. I don't know how to explain. Here is very nice place to chill out. After this time, I will to go to fishing the fish in the river.
ฟังรู้เรื่องไหมคะ
ไป Let's go.
เดี๋ยวฟังรู้เรื่องไหม
Let's go. တဘျုးကမီၤတကိးကီကီနီၤ, တဟါညါအံၤကဟဲလၢ ဒ်လဲၣ် မဲၢ်ဟီၣ်စီန့ၣ်, တတိၢ်ကလၤယၤဒီး ဟါမီၤဒီး ယမဲာ်ထၣ်ယနါဒ့ဂ့ၤဒီးဒိၣ်ဆံး
นั่นนะคะ สอนตลอดนะคะ
ชอบไม่เต็มร้อย Bye bye.
ตอนไหนแล้วพี่ก็พูดเราตอนเนี้ย โอเค
พี่แพทจะทำได้ไหมเนี่ย
ได้ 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 จำได้
เอา อย่าเอาจิ๊กโก๋ไปหลงทางนะ
เออ ไม่หลง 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 เดี๋ยวก่อน คนกัลยาจะนำหน้าได้ไงเนี่ย
เฮ้ย เจาะนะ เจาะจึ้ม ไว้ถ้าก่อนเก็บ
ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เรามาถึงห้วยแล้วนะคะ คือจะบอกว่าทางมืดมากค่ะ น้องชายของเรานะคะ ปกติก็อยู่ในเมืองนะคะ ไม่เคยมาเดินป่าค่ะ สภาพก็จะแบบเละเทะไปหน่อย อะไรอะ <laughs> นี่ค่ะ น้องชายของเราค่ะ <laughs> บาดา หรือบาเตอกันดิ <laughs> เดินไม่ดู <laughs> จะอะไรเจาะ เจาะอะไร ราชา เนี่ย อิชิ เนี่ยค่ะ เราแนะนำน้องนะคะ อันเนี้ยเป็นยาพิษที่อยู่ในป่าของเรานะ ถ้าเจอปุ๊บ อ่ะ โดนหรือยัง
เคยเจอนะ
โดนหรือยัง
เฮ้ย
เออ ยา
แบบนี้กำดูดิ
ไม่ได้ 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 โดนแล้ว โดนแล้ว อันนี้เป็นยาพิษนะคะ เพราะว่าถ้าเราเจอในป่านะคะ ทุกคนอย่าได้ใกล้เข้าไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คันแล้วก็เจ็บ อ่ะ นะพวก แต่ฝั่งนี้จะมีปลานะคะ ทุกคน เราก็เลยมาล่าปลากันกลางคืนค่ะ เดี๋ยวพี่ชัยจะยิงให้นะคะ สภาพพี่ชัยคือรถไปล้มมานะคะ หัวถลอกนิดนึง ก็ไม่เป็นไรค่ะ พี่ชัยอึดแล้วก็ทนค่ะ นี่แผล เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าพี่ชายเราจะได้ปลาหรือเปล่านะคะ ทุกคนได้แล้ว ได้ปลาแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยว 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 เออ นี่ได้ปลาแล้วค่ะ เห็นไหม พี่ชายเราเก่งมาก ดึงออกมาเลย อ่ะ ติดเรากับเธอ ใส่กระเป๋า ใส่กระเป๋านี่
ไม่ใช่มัน
ใส่กระเป๋านี่ เออ
จะมีเหรอ มีนี่
มีเหรอ ติดเรานี่
แล้วถือว่าติดมือ
อ่ะ ตัวโอตัวต้อย โอ้ย หน้ากากหมูเนี่ย
เอางี้ดีกว่า
นี่ได้อีกแล้ว เย้ โห ได้อีกแล้วค่ะทุกคน นี่แสดงว่าห้วยในบ้านแพนนะคะ ยังอุดมสมบูรณ์นะคะ แต่ว่าต้องให้คนที่ชำนาญที่สุดนะคะ มาหาค่ะ อันนี้พี่ชายแท้ๆของแพทนะคะ พี่พรชัยค่ะ จิตศรัทธามั่นค่ะ มาหาให้เรานะ โอ้โห ที่นี่ว่าที่บ้านไม่มีกุ้งแล้วยังมีกุ้งเหรอ เย้ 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 นี่ค่ะ กุ้งแม่ฮ่องสอนนะคะ หัวน้ำแม่ฮ่องสอนค่ะทุกคน นี่ว่าปกตินี่ว่าไม่มีกุ้งละ ถ้าพอสุดอซี่เดียว นี่ว่าสุดอโตแล้วอะ ฮะ กินดิบเลยเหรอ อ่ะ กินดิบ ไอ้ย่า โอ้ย น้องรักทำไม เออ พยาธิเยอะ กลับไปกินยาพยาธิด้วยนะน้อง พี่กลัว นี่ค่ะทุกคน ถ้าสมมุติว่ารู้สึกว่า ปืนยิงของเราไม่แบบยิงไม่ค่อยได้นะคะ ต้องเหลาค่ะ โดยการใช้ก้อนหินแล้วก็เหล็กของเรานะคะ ถูค่ะ นี่เดี๋ยวพี่กำลังเตรียมอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันหลุดไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม ไม้ไผ่ที่บ้านเราคือสวยมากค่ะ แล้วก็แบบแก้วค่ะ แก้วสวยไหม
เจอโปรเข้าไปอีกอย่าง
สวยมากเลยค่ะ อันนี้น้องคือชำนาญมากเลยนะคะ อยู่ต่างประเทศมาหลายปี แต่ว่าชำนาญมากเลยค่ะ เห็นไหม แก้วแบบสวยมากเลยค่ะทุกคน เห็นไหม แก้วไม้ไผ่ค่ะ
มืออาชีพเนี่ย
มืออาชีพ
อันนี้ถ้าคนทำ ถ้าคนไม่เป็นมาริวาน่านะ เขาทำไม่เป็นหรอกแก้วพวกเนี้ย
ต่อไปจะทำออกใช่ไหม
ส่วนพี่ชายคนนี้นะคะ อยู่ภาคใต้ค่ะ อยู่จังหวัดอะไรนะ ยะลาใช่ไหม
ใช่
เออ อยู่ยะลาค่ะ อิสลามธรรมาอุมารู
คนนี้อุมารู แล้วก็ตากตัวไม้ไผ่ ตากไฟฟ้าอุมารูด้วย ต้องทำยังไง ทำดูสิ ตอนที่วันระเบิดอะ
สงสัยทำไม่ได้ และ อันนี้กำลังทำกระบอกน้ำนะ กระบอกน้ำค่ะ
น้ำ
นี่คนกลัว กลัวอะไรขนาดนั้น ไหนพี่ดูดิ ไหนพี่ดูให้ ไหนพี่ดูให้ อะไรกลัวอะไรขนาดนั้น ไหน อยู่นิ่งๆ เดี๋ยวพี่ดูให้ เดี๋ยว ไม่ พี่ดูให้ เดี๋ยวอยู่นิ่งๆ เดี๋ยวพี่จับให้
นี่
อยู่นิ่งๆ อยู่ มันไม่ยอม ไม่ยอมให้จับ เนี่ย ไม่ เดี๋ยวพี่ดึงออกให้ แล้ว แล้วมา เย่ <laughs> อันนี้คือแพทจะบอกว่าผึ้งกลัวคนที่กลัวทากจริงๆ ไม่ พี่ดึงออกให้ก็ได้ อันนี้สำหรับคนในพื้นที่ก็จะหัวเราะกันนะคะทุกคน เพราะว่าเราไม่กลัวอยู่แล้ว อ่ะ ไม่กลัว น้องบอกว่าถ้ารู้ว่ามีอันทากนะคะจะไม่มา นี่แหละเนี่ย เอ๊ะ คืออะไรเลย นี่เหรอ บาคือบอส ปลาตัวใหญ่ ได้ปลาตัวใหญ่ อันนี้เรากำลังจะก่อไฟกันนะ พัก นี่ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 no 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 เฮ้ย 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 ฮู้กังกะกังกะ
ตายแล้ว
จะโจ้รอแค่ถือเราไปเนาะ อากาศเริ่มหนาวนะคะ ก็ผิงไฟค่ะ เออ มีลิโช เฮ้ย ไหน ไหน เลย เลย
ฮะ ดูนี่ ลูกมันเนี่ย นี่ไง
โอ้ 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 ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยทุกคน โอ้ ตัวโดด โดดระมอ โดดระ นาวางนี่ โอ้ 3 กิโลได้เลย ตัวใหญ่ทุกคน โอ้ ตัวใหญ่มากเลยตัวนั้นน่ะ พี่ชายยิงได้ ฮะ ลงไปรอข้างล่างเลย หนาวแล้ว หนาวแล้ว โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยอะ โอ้ ตัวนี้ใหญ่มาก โอ้ นี่ข้างบนเหรอ โอ้ ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห นาฬิกาอะ เดด เดด เดินระวังนะลูก อันนี้เอาน้ำออกนะ น้ำขุ่นๆ ออก ระบายน้ำขุ่นๆ ออก วันนี้มีเด็กๆ มากับเราด้วยนะคะ ได้มาอีกแล้ว ได้มาอีกแล้ว เราได้ปลาค่ะ ค่ำคืนนี้ได้เยอะมากเลยนะคะ โดยนายพรชัยค่ะ หาปลาให้เรา เดี๋ยวเราได้เยอะเราก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปนั่งผิงไฟกันข้างล่างค่ะ ได้ประมาณสัก 5 โลเบาๆ ข้างล่างนู่นพี่ สนุกไปเลยค่ะ ไม่หลับไม่นอน ย่างปลากัน ใหญ่มากนี่ นี่ นี่
ใช่ปลาเหรอนะ
ใช่แล้วปลา <laughs> อยู่ภูเก็ตไม่เห็นเลยสิ เห็นเนาะ นี่ค่ะทุกคน ปลาที่เราหาได้คืนนี้ เราไม่ได้หาค่ะ เราเป็นผู้ถือนี่ <laughs> แล้วก็เราเป็นผู้ร่วมทีมนะคะ นี่ค่ะ ดูก่อน ปลานี่ เห็นไหมคะ โอ้ ปลาคือแบบใหญ่มากเลยนะ เพิ่งเคยเห็นว่าน้ำห้วยบ้านแพทนี่ยังมีแบบปลาที่แบบยังอุดมสมบูรณ์มากเลยนะ อันนี้คือจะบอกว่ามัน ถ้ามายิงปลาเนี่ย ส่วนมากกลางวันมันจะไม่ออกมาอยู่ละ มันจะมีแค่เฉพาะกลางคืนนะคะที่ออกมา อันนี้คือแบบตัวใหญ่สุดเลย รองลงมาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
แม่ขอดูตัวนี้หน่อย ตัวใหญ่นะเนี่ย
เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ แพทขอตัวลาไปก่อนนะคะ แป๊บนึงเราผิงไฟกัน แล้วก็เราจะนั่งกินปลากัน แล้วก็กลับบ้านค่ะ เพราะว่าต้องพาเด็กๆ ไปนอนนะคะ วันนี้เด็กๆ มาเรียนรู้งานกับเราด้วยค่ะ แกอยากมาก็เลยพามานะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ